สวัสดีค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทั้งเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่พอใจราชวงศ์อังกฤษ ผ่านทางการสัมภาษณ์รายการต่างๆ รวมถึงการออกหนังสือมาโจมตีราชวงศ์อย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง และข่าววงในออกมาแล้วว่า แม้แต่เจ้าชายแฮร์รี่ก็เตรียมตัววางแผงหนังสือเล่มใหม่เช่นกัน และเมื่อสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการลงบทสัมภาษณ์ของเมแกนมาร์เคิลผ่านทางนิตยสาร The Cut และก็ตามคาด เมแกนยังจมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต ทั้งถูกกระทำลามถึงกล่าวโทษนักข่าวที่ตามติดชีวิตหนัก จนกังวลความปลอดภัยของลูกชาย จนกระทั่งเมื่อสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2เสด็จสวรรคตในวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลเข้าร่วมในพระราชพิธีพระบรมศพด้วย และข่าวฮือฮาก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อช่างภาพจับภาพดัชเชสเมแกนได้ว่าเธอหลั่งน้ำตาไหลรินในดวงตาด้านซ้าย แน่นอนว่าสำนักข่าวต่างๆล้วนวิพากษ์วิจารณ์เธอในทางลบอย่างแน่นอน มีบางสำนักข่าวกล่าวว่าเธออาจเสียใจจริงๆก็ได้ เพราะคงรู้สึกผิดในสิ่งที่เธอทำไว้กับราชวงศ์อังกฤษอย่างเจ็บแสบ อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา มีหนังสือเล่มใหม่ว่าด้วยเรื่องของเมแกนมาร์เคิลชื่อเรื่องว่า Courtiers The Hidden Power Behind the Crown หรือแปลเป็นไทยว่าข้าราชบริพารพลังซ่อนเร้นเบื้องหลังพระมหากษัตริย์ เขียนโดยวาเลนไทน์โล นักข่าวสายราชวังในสังกัดสื่อใหญ่ The London Times เพิ่งวางตลาดสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 23 กันยายน คริสตศักราช 2022 หนังสือเล่มนี้เน้นความสัมพันธ์แนบแน่นหวานชื่นช่วงต้นๆระหว่างเมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ในปี 2016 เมื่อเผชิญกับนักข่าวสารพัดค่ายซึ่งมุ่งเน้นจะเจาะลึกชีวิตของเมแกนในทุกแง่มุม เจ้าชายแฮร์รี่จึงตัดสินพระทัยจะปกป้องแฟนสาวของพระองค์ หนังสือของวาเลนไทน์โลเขียนอย่างนั้น และบอกด้วยว่าแหล่งข่าวรายหนึ่งบอกว่าเมแกนพูดกับเจ้าชายแฮร์รี่ว่าหากพระองค์ไม่ออกเป็นคำแถลงการประกาศว่าหม่อมฉันเป็นคู่รักของพระองค์ หม่อมฉันจะแตกหักเลิกราจากพระองค์ ซึ่งปรากฏว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงผวาวิตกจริงๆจังๆ นอกจากนั้นหนังสือ Courtiers The Hidden Power Behind the Crown ได้อ้างอีกแหล่งข่าวหนึ่ง ซึ่งให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงออกพระอาการว้าวุ่นพระทัยหนักหนา และตรัสว่าเมแกนจะทิ้งเราแล้ว หากเรื่องนี้เป็นความจริงก็ต้องนับว่าเมแกนมาร์เคิลแม่ม่ายสาวพราวเสน่ห์จากลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จอย่างเต็มบริบูรณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าชายแฮร์รี่ส่งมอบหมายให้สำนักงานส่วนพระองค์ออกหนังสือหนึ่งฉบับในพระนามของพระองค์ซึ่งมีการระบุถึงเมแกนในฐานะของพระคู่รักผ่านการแสดงความกังวลต่อข่าวและความเห็นต่างๆซึ่งออกมาในทางลบและไม่เป็นความจริงต่อพระคู่รักในสื่อมวลชนและในข้อเขียนของเกรียนคีย์บอร์ดทั้งปวง โดยหลังจากที่ทั้งสองตกเป็นข่าวครึกโครมมาตั้งแต่ไตรมาส 3 ในปี 2016 เจ้าชายแฮร์รี่พาดาราหนังเมแกนออกงานใหญ่ด้วยกันเป็นครั้งแรกคือพิธีเปิดกีฬาทหารผ่านศึก Invictus Game เมื่อวันจันทร์ที่ 25 กันยายน ปีคริสตศักราช 2017 ณ ประเทศแคนาดา หลังจากนั้นไม่นาน สำนักพระราชวังบักกิงแฮมก็ออกประกาศข่าวการมั่นหมายระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลในวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2017 นอกจากนี้ วาเลนไทน์โลยังเขียนไว้ในหนังสือ The Courtiers The Hidden Power Behind the Crown ด้วยว่า ดัชเชสเมแกนแห่งซัสเซ็กซ์ไม่แฮปปี้เลยที่เธอไม่ได้รับค่าตอบแทนในการเดินทักทายประชาชนในระหว่างตามเสด็จเจ้าชายแฮร์รี่ไปในการเยี่ยมเยือนประเทศต่างๆในเครือจักรภพอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2018 รวมทั้งหมด 16 วัน ในระหว่างปฏิบัติพระภารกิจทัวร์ออสเตรเลีย ฟิจิ ตองกา และนิวซีแลนด์ ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์ได้รับความชื่นชมอย่างมากมาย มีฝูงชนมหาศาลออกมาต้อนรับอย่างคึกคัก โดยมองว่าทั้งสองนำความรู้สึกดีๆที่พระราชวงศ์อังกฤษมีราชนิกูลซึ่งผ่อนคลายโดยไม่เน้นรูปแบบความเป็นทางการ หนังสือเขียนด้วยว่าดัชเชสเมแกนซึ่งเข้าสู่พระราชพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่ในเดือนพฤษภาคม ปี 2018 มีความพึงพอใจที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม แต่ยังไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของการเดินทักทายประชาชน วาเลนไทน์โลเขียนโดยอ้างแหล่งข่าวที่ขอไม่เปิดเผยนาม ซึ่งร่วมอยู่ในทีมงาน และได้ยินดัชเชสเมแกนพูดว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะไม่ได้รับค่าตอบแทนสำหรับภารกิจนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ The Courtiers The Hidden Power Behind the Crown ขอขอบคุณภาพและที่มาจาก The Express The Mirror AP Reuters Twitter YouTube และหนังสือ Courtiers The Hidden Power Behind the Crown ค่ะ